ผมพี่เรียนเรื่องธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ในช่วงแค่10กว่า10 ปีที่แล้ว10 ปีนิดๆจากแดนเคนเนดีแล้วแดนเคนเนดีนี้แม่ง ขาดหมดคือขาดคือฟันธงขาดหมดทุกอย่างแล้วมันไม่มีเกรงใจใครแล้วมันตลกแล้วมันแบบว่ามันบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ใช่แล้วก็มันจะมีเรื่อง bullshit เยอะมากเลยในวงการธุรกิจเหมือนกับที่เธอเห็นเราทุกเห็นทุกคนอ่ะในวงการธุรกิจแม่ง bullshit กันคือ bullshit คือ ต้องทำโน่นต้องทำนี่อะไรที่แม่งไม่จำเป็นเกี่ยวกับการขายคือถ้าเกิดมึงไม่ถ้ามึงไม่ขายมึงเจ๊งพูดนี้มีแค่นี้มึงต้องไล่ทุกคนออกหมดเพราะว่าถ้ามึงไม่ขายต่อให้มึงสร้างอะไรมาดีครอบโกหกอ่ะทุกคนอยากรู้ไหมคำโกหก คำโกหกของการสอนธุรกิจมันคืออะไร คำโกหกของการสอนวงการธุรกิจแล้วพวกนี้พี่เคยสอนไปใน คอร์สไอ้เปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินนะทุกคนต้องเรียนเรื่องนี้นะเข้าใจฟังโอเคคำโกหกของในธุรกิจนะอันนี้ แดนเคนเนดีเขาสรุปมาแล้วเราก็ผมเรียนเขาเป็น10 ปีแล้วทำให้ผมชัดเจนมากเลยแล้วไม่คุณจะไม่มีทางเจ๊งเลยถ้าคุณเข้าใจนะโอเคอันแรก he's a born salesman เขาอะเป็นนักขาย เกิดมาเขาเป็นนักขายแล้วเก่งนักขายแล้ว มันบอกว่าความจริงคือ really จริงเหรอ Did he come out of the womb with a cell phone in one hand, briefcase in the other? มันออกมาจากท้องแม่
มีโทรศัพท์เลยเหรอ
มีโทรศัพท์ในมือถืออันหนึ่งแล้วก็มีกระเป๋าใบหนึ่งออกมาเลยหรือเปล่า <laughs> มันฟันธงชัดเจนคนส่วนใหญ่จะเชื่อแบบนี้ คือแบบว่า you can't get anywhere these days without a college degree คุณไม่สามารถไปที่ไหนได้เลย ใน ช่วง ในสมัยเนี้ยโดยไม่มีปริญญา
ปริญญา
มันตอบว่ายกเว้น ที่สูงสุด เข้าใจป่ะ คนบอกว่า ไปที่ไหนไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่มีปริญญามันบอกว่า ยกเว้น top สุด <laughs> ยกเว้น top สุดมึงได้ที่อื่นไม่ได้หรอกแต่ top สุดมึงไม่มีปริญญามึงไปได้
เออ
เข้าใจเปล่า
เออ
นี่แหละ เนี่ยคุณต้องเลิกความเชื่อเก่าๆออกไปให้หมดเลยนะเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และเนี่ยมีคนที่สองคนนี้ลูกศิษย์ของผมสองคนนี้นะทำธุรกิจจนรวยเนี่ยนิดหน่อย100 ล้านนี่ก็หลายสิบล้านนะครับทุกคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผมนิดหน่อยเป็นแค่30จูลี่ก็30ต้นๆคุณจะเชื่อผมแล้วคุณจะดีเองอย่าไปเชื่อไอ้ พวกแก่ดีกรีอะไรแก่ปริญญาอะไรที่เขาแบบไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนแล้วก็สอนอะไรก็ไม่รู้และไอ้เรื่องทำงานหนักนะจบนะจบนะมันไม่ถ้าคุณใช้ทำงานหนักถ้าคุณเอาตัวเองเข้าแลกเดี๋ยวคุณจะหน้าแก่หน้าเหี่ยวแล้วก็เลิกธุรกิจแล้วก็เจ๊งเพราะอะไรคุณไม่ใช้สมองคิดว่าทำยังไงให้มันเป็นเครื่องผลิตเงินคุณไม่ใช้สมองคิดว่าทำยังไงให้มันแบบว่า ธุรกิจมัน run ด้วยของมันเองคือ
รันอัตโนมัติ
ใช่มันต้อง run อัตโนมัตินักธุรกิจที่เจ๋งที่สุด ไม่งั้นริชาร์ดแบรนสันจะสร้างธุรกิจ300ธุรกิจได้ยังไง
อืม
เขาต้องให้มัน run ด้วยตัวของมันเองเข้าใจว่าไม่นี่ไอคนที่มันทำไม่เป็นก็จะอย่างเงี้ยโอเคต่อไปอะไร
อืม
modesty is a virtue การถ่อมตัว การเป็นเรื่องดี การถ่อมตัวเป็น virtue เป็นแบบว่าอะไร เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง
น่ายกย่อง
อันนี้มันบอกว่ามึงไปบอกมาดอนน่าดิ <laughs> มาดอนน่าแม่งเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีแล้วมาดอนน่าจบโรงเรียนเดียวกับพี่นะ
อ่า
ลืมบอกไป จบโรงเรียนดนตรีอันเดียวกับพี่เลยมิชิแกนอ่ะ เขาเรียนไม่จบ เขา <laughs> เรียนไม่จบใช่เรียนปีเดียวเรียนปีเดียวแล้วเผ่นเลย <laughs> โอเค อันนี้บอก be original คุณต้องเป็นอะไร
เนื้อแท้เนื้อแท้
ต้อง original นะ ต้องแบบว่าอะไรเป็นคนแรก บอกว่า ยกเว้นคุณอ่ะอยากจะ you want to get very rich very fast, then copy like crazy ก็คือยกเว้นถ้ามึงอยากจะรวยมากแล้วก็เร็วมาก รวยมากเร็วมาก มึง copy เลย
ลอก
ก็เหมือนนิดหน่อย copy <laughs> copy ผมไง ผมใช้เวลาตั้งนานใช่ไหมนิดหน่อยแม่ง30เองอะใช่ไหม30เองอะรวย100 ล้านแล้วอะคือถ้าเกิดคนที่มานั่งคิด original ไง ต้องมานั่งคิดนะว่าจะร้อย
ทำเองทุกอย่าง
ใช่จะ100 ล้านทำไงแต่ว่าโอเคนะผม original แบบขี้เกียจไงเดี๋ยวคิดก็100 ล้านเร็วเหมือนกัน แต่ว่า มานั่งบุกเบิกเองในแบบ100 ล้านในแบบของตัวเองไงแต่ว่านิดหน่อยมันเห็นเพิ่งก๊อปปี้แม่งเลยก๊อปปี้ <laughs> ใช่ไหมนิดหน่อยก็ก๊อปไอ้พลอยไพลินก็ก๊อปทูลี่ก็ก๊อปไอ้ก็ก๊อปหมดก๊อปวิธีการไงใช่ไหมก๊อปวิธีการแล้วก๊อปอย่างอื่นด้วยความจริง <laughs> คอนเทนต์หัวข้อปกภาพก๊อป <laughs> อะไร work ก๊อปอะไรอะไรแบบว่าทำได้ดีกว่ามันก็ทำเลยนะเข้าใจป่ะ
ช่วยถ่ายทอดช่วยยกระดับโลกนี
เออใช่
้
ใช่ช่วยกันช่วยกัน
ใช่
ทุกคนนะผมแนะนำเลยถ้าใครสนใจควรจะไปเรียนเนี่ยเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงิน 2024 มันจะ เป็นประตูเจ๊งของคุณ มันจะทำให้คุณเบากับการทำธุรกิจมากเลย อย่าทำธุรกิจเด็ดขาดนี่แล้วตอนทำเราทำคลิปนั้นๆนิดหน่อยจำได้ปะ
จำได้สามทำแป๊บเดียว
3 นาทีทำคลิปนั้น3
ใช่
นาทีขายไป30 ล้าน
ใช่ มีไลฟ์หนึ่งได้ตั้งสี่ล้าน
4 ล้านวิว ใช่แล้วขายคอร์สนี้คนเรียน
บาทด้วยไม่ใช่เหรอ
คอร์สนี้คนเรียนเยอะมาก คุณอย่าลงทุนทำธุรกิจเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่เคยเรียนคอร์สนี้นี่อันนี้คอร์สนี้นะครับทุกคนไม่ได้ตั้งใจขายนะ แต่คุณต้องเรียนอ่ะ มันควรจะต้องเรียนอ่ะคอร์สนี้ผมบอกได้เลยลดราคาไม่ได้ 35,000ถูกมาก Keep your nose to the grindstone อีกอันหนึ่งที่คนชอบสอนกันในธุรกิจที่ keep your nose to the grindstone คือทำงานหนักไป คือเอาจมูกมึงเนี่ยไปใน แบบทำคนสมัยก่อนอ่ะ grindstone ก็คือไอหินที่มันหมุนขัด เออเออบอก keep your nose to the grindstone ไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ keep your nose นี่เป็นคำสอนของฝรั่งไงเวลาทำงานนะ ไอ้นี่มันบอกว่า และคุณก็จะมี จมูกที่แข็งแล้วก็นุ่มนิ่มมากจมูกที่แข็งแล้วก็ลื่นมากเลย แล้วก็บวกกับหลังที่ปวด <laughs> เข้าใจแล้วก็ปวดหลังแล้วก็จมูกก็จะ
ไม่ได้รวยนะ
ไอ้นี่มันตลกมากแล้วมันแรงมันคือมันแรงแบบตลกอ่ะมันแบบคล้ายๆแบบคือคล้ายสไตล์ของผมเนี่ยคือคล้ายๆเรียนคล้ายๆไม่ใช่เรียนแบบคือมันซึมซับแล้วมันโดนใจไงมันก็เลยเป็นแบบนั้นไงก็
จิกนิดนิด
ใจ
จะพูดตรงแล้วก็จิกแต่ว่าตลกฮาเข้าใจคนไอคนที่แบบเป็นลูกศิษย์ของเขาก็จะหัวเราะจะรักเขาไงเขาจะว่าแต่ก็จ่ายตังค์ให้เขานะเขาจ่ายตังค์แพงๆไปเรียนกับเขานะโอ้โหบางคนแล้วมันนะมีวิธีการนะคือเวลาจะให้ไป
จิกตลก
private coaching กับมันเนี่ย มันจะไม่ใช่มาโค้ชง่ายๆนะเว้ย
ต้องไปไกลใช่ไหม
คุณจะต้องแบบว่าเรียกว่าว่าย ผ่าดงอะไรแบบข้ามทะเลต้องส่งแฟกซ์ <laughs> โคตรตลก ต้องส่งแฟกซ์
เขาอยู่ที่เกาะ
มันก็บอกว่าถ้าเกิดมึงไม่มีปัญญาส่งแฟกซ์ให้กูมึงไม่มีอำนาจปัญญามาเรียนกับกูหรอกมึงจะต้องมาหาส่งแฟกซ์มาให้กู แล้วมันก็จะไปอยู่ที่ที่หนึ่งที่ถึงยากมากเลยแล้วมันจะต้องแบบโอ้โหคงต้องแม่งแบบว่าพยายามคือถ้าไม่มีปัญญาที่จะไปแต่ค่าตัวมันก็แพงมากนะ
อืม
แต่ได้ coaching กับมันแต่ว่าเปลี่ยน อะไร รายได้อะคนที่มา coaching กับเขาก็เปลี่ยนรายได้เป็นสิบสิบเท่าอะ
อืม
อืม
ก็เหมือนกับที่เรียนกับผมนะครับทุกคน ผมนี่คือปณิธานของผมอยู่แล้วเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วถ้าใครมาเรียนกับผมก็ต้องรายได้เพิ่มถ้าคุณมีธุรกิจมาปรึกษา คุณจะต้องรายได้เพิ่มนี่คือคำสัญญา โอเคแต่ต้องลงมือทำนะอันนี้หน่อยไม่เคยเรียนธุรกิจเลยไม่เคยเรียนธุรกิจมาก่อนเรียนวิศวะมา
ไม่เคย ใช่ใช่
แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่สามาร
อาจารย์ใหม่
ถทำธุรกิจได้ด้วย
ใช่พอรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา
ตอนแรก
เรียนวิศวะมาเราจะต้องแบบตรรกะ ผลลัพธ์งานวิจัย
อ่า
<laughs> จะต้องเป็นอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
อ่า
แต่อันนี้นะอาจารย์มี checklist ให้ด้วยว่าก่อนคุณจะเริ่มทำธุรกิจอ่ะ
อืม
คุณจะต้องเลือกธุรกิจแบบไหนที่คุณจะไม่แบบเงินหายไป
อืม
มี list มี checklist ว่าจะเริ่มธุรกิจแบบไหนที่เงินจะไม่หายไปแล้วจะ run ให้มันเป็นระบบได้ยังไง
อืม
มีอีกหลายอย่างมากมี
เราได้กำไรทันทีด้วย
ใช่ได้กำไรเลยแล้ว
อืม
ไม่ต้องเป็นทาสธุรกิจตัวเองอะ
อืม
เออ
เพราะไอ้ checklist นั้นอะจะบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ทำตามนี้นะคุณแค่เป็นทาส ธุรกิจตัวเองคือคุณแค่จ้างเงินเอ้ยจ้างตัวคุณทำงาน
ได้
ไม่ใช่ให้ธุรกิจอะผลิตเงินให้คุณ
อ่า เออใช่คุณเป็นหนึ่งในลูกจ้างในบริษัทคุณเองเข้าใจป่ะ
เพราะ ใช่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 ที่เหนื่อยกว่าทุกคน
ลูกจ้างที่ได้ แต่ได้ตังค์น้อยกว่า
<laughs> ใช่เพราะให้ลูกน้องก่อน
<laughs> ใช่
ในคอร์สอาจารย์มีลูกศิษย์ที่เป็นเคสตัวอย่างเลยที่เขามาเรียนอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาคือคนนั้นเลยที่ให้ทุกคนก่อน
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ตัวเองไม่ได้
ตัวเองไม่ได้ตัวเองเหนื่อยสุดเครียดสุดแต่ไม่ได้เงิน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นไปแก้ก่อนไป checklist ของคุณ
เจ้าของธุรกิจ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะเป็นส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เขาแล้วไม่จ่ายค่าตัวตัวเองด้วยตัวเองกินมาม่าลูกน้อง
จริง เสียสละสุดๆใช่ใช่ ลูกน้องได้เงินเดือนก่อนได้เงินเดือนเต็มได้สวัสดิการ
ใช่ มีเยอะ มีเยอะลูกน้องแล้วลูกศิษย์กินมาม่าลูกตัวเองกินมาม่า
<laughs> จริง ใช่
จริงๆ
ถึงบอกว่าก่อนคุณจะเริ่มแล้วจริงๆคนรุ่นใหม่เป็นหมดนะคืออยากทำธุรกิจแต่เวลาคิดแค่ถ้าสมมติมีเงินนะยิ่งกรณีคนที่มีเงินกอง จะคิดว่าร้านอาหารดีไหม
เออ
คาเฟ่ดีหรือเปล่า
ใช่ใช่ถ้ากองใหญ่หน่อยก็โรงแรม
โรงแรมอพาร์ตเมนต์
โรงแรม เออใช่ใช่ใช่
คนส่วนใหญ่คิดแค่นั้นซึ่งฟังอันนี้ก่อนคุณ
ใช่
ก่อนที่คุณจะเอาเงิน30ล้าน20ล้านไปลงอ่ะแล้วสุดท้ายจ้างตัวเองทำงานลูกน้องได้เงินคุณไม่ได้เงินทั้งเครียดทั้งอะไรสารพัดสุดท้ายเราต้องการทำธุรกิจแบบนั้นจริงๆหรอ
เออ ก็จะบอกได้เลยว่าคน เงินจำนวนเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถทดแทนความไม่รู้
จริง
ไม่สามาร
จริง จริง
ถคุณมี10 ล้าน20 ล้านพ่อแม่โยนให้มา คุณอาจจะได้บทเรียนราคาแพง30 ล้านทำอาหารร้านอาหารแล้วเจ๊งมีนะมีเยอะ แต่ตอนนั้นนะความเชื่อมั่น
<laughs> แพงไปหน่อย
ในตัวเองหายไปละ
<laughs> อืมจริง
ความเชื่อมั่นในตัวเองเอา 35,000 ดีกว่า
เฟลละไม่กล้าเริ่มใหม่ละ
35,000 กับ30 ล้านต่างกันไหมแล้วคุณมาแบบโก้เลยอะ
จริง
ทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จอะ
จริง
มาแบบโก้เลยจับอะไรก็จับอะไรก็รู้เลยว่าต้องจับอะไรเพราะกูรู้ว่าถ้าจับอันนี้
ใช่ กูเจ๊งแน่ <laughs> เออเออเออ
กูเจ๊งใช่ กูก็หลีกเลี่ยงมันดิ หลีกเลี่ยงอะไรเรื่องจับอะไรที่มันเจ๊งผมไม่ทำร้านอาหารผมเจ๊งแน่ผม
อืม
ไม่ทำนี่แต่เพราะโอกาสชนะในการทำร้านอาหารแม่งไม่ถึง
อืม
1% อ่ะ
จริงจริง
ไม่ถึง 1% อ่ะ3% 3 ปีก็เจ๊งหมดแล้วร้านอาหารเกือบ
อืม
100% เจ๊งหมดเข้าใจป่ะ
ชอบที่อาจารย์พูดอันหนึ่งที่ร้านอาหาร1 ล้านเปิดขึ้นมาเพื่อค่า
อีก3 ล้าน
3 ล้าน <laughs> แล้วมันจริง
แล้วมันเปิดใหม่ตลอดเวลาแปลว่าร้านอาหารของคุณเตรียมถูกฆ่า
ใช่ใช่ ใช่
เพราะคนมันเบื่อไงคน
ใช่
ร้านอาหารมันแรกๆมันเบื่ออะไรแรกๆมันก็รุ่งอ่ะอย่าเพิ่งไปได้ใจนะจ๊ะเพราะทุกคนร้านอาหารเปิดใหม่มันรุ่งหมดตอนแรก
กิน จริงจริง
คนมันตื่นเต้น
คนกำลังเห่อ
ใช่ใช่แต่ว่า
ผ่านไปสักปีหนึ่ง
<laughs> มีร้านเปิดใหม่ข้างๆ
<laughs> ใช่
โอ้โหคราวนี้แหละ
แจ๋วกว่าเจ๋งกว่าถูกกว่าโอ้โห
ถูกกว่าอีก มันยอมตัดราคาให้คุณเจ๊งอ่ะมันยอมตัดราคาให้เราเจ๊ง
จริง อืม
มีเยอะแยะอย่าไป
ยอมตัดราคาให้เราเจ๊งคำนี้น่ากลัวมาก
จริงเพื่อเอาคุณออกจากตลาด
อืม
สมมติเจ้าใหญ่อ่ะเจ้าใหญ่
เอาคู่แข่งออกใช่
เจ้าใหญ่มันก็จะพยายามเป็น monopoly ไงเป็น
อืม
เขาเรียก
ผูกขาด
ผูกขาดใช่ไหมเขาก็จะเอาคนออกตลาดให้หมดคราวนั้นอ่ะพอเขาผูกขาดได้ปุ๊บคราวนี้เขาขึ้นราคาได้
อืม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  อ่า
เข้าใจป่ะเขาก็ราคาไหนก็ได้แล้วเพราะไม่มีคู่แข่งแล้วไม่มีผู้เล่นแล้ว
อืมอืมเพราะเขาเอาออกจากเกมไปหมดแล้ว
แต่คุณสายป่านยาวพอป่ะล่ะ
อย่าไปเล่นเกมนั้นเลย
คุณสาย <laughs> ไม่เอา
เสียเวลา
คุณเอากำไรตั้งแต่ day one
จริงจริง
ใช่ไหมจริงๆตั้งแต่ day one
จริง
นั่นแหละ
แนะนำเท่าไหร่ครับอาจารย์วันนี้
35,000 บาทราคานี้ต้องราคานี้เท่านั้นเลย
ดีกว่าคุณไปเสียเป็นล้านล้านแล้วไม่ได้อะไรกลับมาแล้วก็ต้องไปกู้ธนาคารเพื่อเอามา โปะมันอีก
ใช่แล้ว อย่าไปทำเช่นนั้น
<laughs> โอเครีบไปทำนะคะแล้วบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องบางคนอาจจะชอบกลัวว่าถ้าเรียนเรื่องธุรกิจเนี่ยจะต้องเรียนสูงมาหรือเปล่า
นะครับ นะครับ ไม่ต้องเลย
เออไม่จำเป็นยิ่งเรียน
ยิ่งไม่มีเรียนยิ่งเรียนสูงยิ่งไม่ค่อยดี
<laughs> จริงเพราะคุณจะมีตรรกะอะไรเก่าๆที่อ้าวก็ฉันเรียนมาแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้สิ
เพราะ ความเชื่อ ความเชื่อไม่ต้องมา SWOT analysis กับผมนะ
<laughs> <laughs> จริง
ผมก็จบมานะพี่ชินเนี่ยนะผมก็จบพี่ก็ได้ปริญญาตรีที่ออสเตรเลียนะ
จริง เอาใช่ อีกใบ สองใบใช่ไหมอาจารย์
แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วก็
ถ้าไปทำแบบนั้นไม่รู้วันนี้จะ
แม่งไม่ได้ ก็พวกครูยังเป็นลูกจ้างอยู่เลยแล้ว <laughs> ก็ครูยังไม่รวยเท่าฉันเลยอะ
<laughs> เออเออ
แต่ก็จำไว้ทุกคนคุณสามารถรวยได้แล้วให้ธุรกิจมันทำงานแทนคุณได้แล้วคุณก็ไปหลั่นล้าไปเที่ยวไปอะไรก็ตามแต่แล้วก็ทำเฉพาะสิ่งที่คุณอยากทำ
อืม อืมอืม จริง
อย่าเป็นทาสของธุรกิจเรียนคอร์สนี้เลยเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินจำไว้เครื่องผลิตเงินเท่านั้นคุณจะได้มีเครื่องผลิตเงินหลายๆอัน
จริง
โอเคไหมแล้วก็ตอนนี้ราคา 35,000 บาทนะครับใครลงทะเบียนวันนี้มีโบนัสนิดนึงนะครับโบนัสให้อันนี้ไป
อ่า
3,900 บาทคุณจะต้อง
โอเคแถมด้วย
ทำคอนเทนต์เป็นนี่คือ 3,900 บาทนะขายดีมากใช้คำทำเงินนะครับ
สร้างมาเป็นโอ้ยลูกศิษย์รวมกันนี่น่าจะเป็นหมื่นล้านแล้วมั้ง
ใช่ชัวร์อยู่แล้วลูกศิษย์ของผม
อืม ใช้เล่มเนี้ยเล่มเดียวอ่ะอืม
โอเคอ่ะใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ
โอเค
ที่ ไลน์แอดบัณฑิต @bundit นะครับ @บัณฑิต @bundit แล้วก็เฉพาะ5คนแรกที่ถึงจะได้สิ่งนี้มูลค่า
แถมอันนี้
3,900 บาทปกติไม่เคยแถมนะคนแค่พูดปุ๊บมันก็ขายดีแล้วมัน
<laughs> จริงจริงจริง
อันนี้วันครั้งเดียวนะครับคุณควรจะทำคอนเทนต์เป็นด้วยโอเคถ้างั้นก็ ไลน์แอดบัณฑิตนะครับแล้วก็ หรือว่า Facebook นะครับ Facebook ก็บัณฑิต อึ้งรังษีมีคนตาม 1.6 ล้านคนนะครับเช็คดีๆโอเคถ้างั้นขอลากันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ